เราจะเป็นปราชน์นางฟ้าแห่งชีวิตเนี่ย ชีวิตเนี่ยหน้าที่ของปราชน์นางฟ้าแห่งชีวิตคือ ทำให้ทุกคนเห็นเราเนี่ยต้องมีพลังชีวิต แม้ไม่ต้องพูดทำไมต้องสวยทำไมหน้าเราเนี่ย ดุจดั่งทองคำ ใครเห็นหน้าเราจะได้รับพลังงานออร่าในตัวเรา แม้ไม่ต้องพูดใช้อานุภาพมันคือออร่าคือความสว่างโดยไม่ต้องพูดคุย ดังนั้นรูปภาพสำคัญมาก เราคงไม่อยากอยู่กับคนปล่อยเนื้อปล่อยตัวใช่ไหมเราคงไม่อยากเจอสามีหรือผู้คนกลุ่มคนที่เราเห็นแล้วเราหมดพลังใช่ไหมดังนั้นเราอยากได้สิ่งไหนเราต้องไปสอดคล้องกับสิ่งนั้นดังนั้นถ้าเราอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ไม่เกื้อกูลเราอย่างเช่นเราแต่งตัวแล้วเราก็จะถูกตำหนิอย่างทางสังคมใช่ไหมชาวบ้านเราจะต้องเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นเราจะต้องกล้าหาญลุกขึ้นมาแต่งองค์ทรงเครื่องเราไม่ได้แต่งให้ใครเราแต่งให้องค์เราเห็นก่อน จิตวิญญาณของเราเห็นงั้นอั่งเปาของเราเนี่ยต้องงดงามก่อนเราต้องเป็นอั่งเปาตัวเราเนี่ยต้องเป็นอั่งเปาไม่ใช่1ปีมีอั่งเปาตรุษจีนครั้งหนึ่ง เสกตนเองเนี่ยให้เป็นอั่งเปา ซะเองเธอจะต้องทำให้รู้สึกให้ได้ว่าทุกคนที่เห็นเธอเนี่ยเหมือนเห็นซองอั่งเปานั่นแหละคือพลังงานเฮงเทพีแห่งโชคลาภนางฟ้ามหาเฮงเธอจะต้อง ทำสิ่งที่สอดคล้อง ไม่ใช่ว่าให้เธอมาสวยแบบดิฉันเธอจะต้องสวยในลักษณะ ของเธอค่ะคนผู้หญิงทุกคนสวยค่ะสวยในลักษณะตัวเองแล้วที่สำคัญพลังงานแห่งความมั่นใจอันนี้จะต้องรับพลังงานจากคนที่เขาเคารพตัวเองสูงบ่อยๆอยู่เป็นประจำทุกวันทุกวันดังนั้นถ้าเราต้องการเป็นผู้หญิงเฮงสวยรวยสุขภาพดี เราจะต้องมีพลังงานสอดคล้อง กับสิ่งนั้นมันจะง่ายค่ะไม่ใช่ว่าเธอไม่สวยแล้วเธอผิดนะเธอสวยค่ะเธอจะลำบากหน่อยไม่ใช่อะไรเธอจะยากเพราะความสวยเนี่ยเธอจะเห็นผู้หญิงหลายๆคนเขาก็ไม่ได้เก่งอะไรมากนะแต่เพราะเขาสวยเขาดูแลตัวเองดีเขาไปไหนเขาไปสมัครงานเขาจะถูกต้อนรับมันเป็นจิตวิทยาค่ะซึ่งเมื่อก่อนฉันก็ต่อต้านเรา up level อะค่ะเราต้องการเป็นนางฟ้าแห่งชีวิตเราต้องให้ทุกคนก็เห็นรู้สึกว่านางฟ้ามาประทานพรเราต้องให้พลังงานเฮงเฮงหมายถึงว่าหน้าเธออะลงหน้าทองด้วยตัวเธอเธอไม่ต้องให้ใครเจิมหน้าตาของเธอเนี่ยคือพลังงานเฮง ไปไหนเธอจะถูกต้อนรับเป็นอย่างดีโดยที่ไม่ต้องพูดเยอะไปไหนก็คนก็ให้เกียรติผู้ชายเปิดประตูให้สามีฉันทุกวันนี้ขึ้นรถก็ต้องเปิดประตูให้นี่คือพลังงานค่ะอิสระตีค่ะพลังงานนางพญามหาราณีเทพีแห่งโชคลาภ ถ้าเธอมีพลังงานนี้พลังงานแม่พลังงานเฟมินินชีวิตของเธอจะง่ายขึ้นมากค่ะ เพราะเธอใช้พลังงานถูกคลื่นเธอใช้พลังงานเฮงบ้านนี้ทำไมคอนเซปต์เฮงมาก่อน เฮงสวย แล้วมันจะรวยง่ายๆ เวลาเธอพลังงานดีชีวิตเธอเนี่ยมันจะสอดคล้องกับสิ่งดีๆง่ายมาก มันมาเองด้วยโดยที่ไม่เดินไม่ต้องไปทำอะไร ผู้ชายก็จะดูแลเป็นอย่างดี ถูกดูแลเป็นอย่างดี เพราะเธอดูแลตัวเองดี